สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาทำขาหมูพะโล้นะคะพี่น้อง ห่างหายไปโดนเติบนะคะ จะพามาเฮ็ดมื้อนี้เครื่องครบค่ะพี่น้องนะคะ ในนี้ค่ะก็จะมีป๊วยกั๊กนะคะ อบเชย รากผักชี กระเทียม พริกไทยค่ะ แล้วก็วันนี้เราใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะพี่น้อง ประมาณสี่ใบนะคะ แล้วขาหมูเขาจะเอาเผามาอีก ที่จริงนะพี่น้อง เขาต้องเอามาเผา มาลนอีกจักหน่อยนึงนะคะ น้ำนาบใส่กระทะนะคะพี่น้องนะคะ เราค่อยไปใส่ในหม้อค่ะนะคะ มาค่ะ ทีนี้เรามาลงมือทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะ อยากจะคั่วเครื่องสมุนไพรก่อนค่ะพี่น้องนะคะ โป๊ยกั๊ก อบเชย ก็มีข่า มีข่าแห้งนำเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปนะคะ วิธีการทำของแต่ละคนก็จะบ่คือกันนะคะพี่น้อง สะดวกไผสะดวกมันเนาะค่ะ แต่ของยาวสิเฮ็ดให้เบิ่งแบบนี้ค่ะพี่น้อง รับรองว่าแซ่บค่ะ วันนี้ไม่มีผักกาดเปรี้ยวเด้อค่ะพี่น้อง สิบ่ได้เฮ็ดผักกาดเปรี้ยวแกล้มนะคะ ถ้าอย่างมากก็อาจจะมีคะน้านะคะพี่น้อง ถ้ามันบ่เหลืองก่อนค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ยาวก็จะเอามาเทใส่หม้อที่ต้มไว้อีกเตาหนึ่งค่ะ เดี๋ยวยาวสิให้เบิ่งดอกค่ะพี่น้อง หม้อนะคะ แล้วก็เอาขาหมูค่ะที่นี่ ลงไปนาบ นะคะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ นะคะ ไปนาบให้หนังมันเกรียมขึ้นอีกจักหน่อยนึงค่ะ ขาหมูนะคะพี่น้อง อย่าลืมบอกนะคะ อย่าลืมบอกว่าขาหมูนั่นถ้าอยากให้แซ่บนะคะพี่น้อง แนะนำว่าให้ซื้อขาหน้านะคะ มาทำขาหมูพะโล้นี่ต้องเป็นขาหน้าค่ะ ขาหน้านี่พี่น้องให้สังเกตเบิ่งนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ โอ๊ย เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะคะ พี่น้องบางคนอาจจะฮู้อยู่ แต่ว่าบางคนอาจจะบ่ฮู้นะคะ เวลามาใส่กันค่ะพี่น้อง ขามันจะไม่งอนะคะ แต่เป็นขาหลังมันจะมีโป้ออกมาจั่งซี้นะคะพี่น้อง ยังบ่ฮู้ว่าเอิ้นอีหยังภาษาไทยนะคะพี่น้องนะคะ ก็คือเว้าง่ายๆก็คือหัวเข่านั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ หม้อนี่ค่ะ ที่ยาวต้มน้ำซุปเมื่อกี้ค่ะ ก็จะเอาขาหมูใส่ลงไปเลยค่ะ เอาขาหน้ามาเฮ็ดขาหมูพะโล้นี่ มันจะให้เนื้อหมูนี่นุ่มนวลนะคะ จะบ่เหนียว แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือจะได้น้อย เพราะว่าขาหน้ามันน้อย แล้วก็เนื้อมันน้อยนะคะ ส่วนขาหลังเนี่ยเนื้อหลายค่ะ แต่ว่าเนื้อมันจะเป็นเส้นเป็นใหญ่ๆมากกว่าขาหน้านะคะพี่น้อง มันสิบ่เหมาะกับการทำขาหมูพะโล้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าผู้ใดกินได้ คนแบบคนหนุ่มคนสาวค่ะ ผู้บ่าวผู้แพ้วผู้แสผู้สาวค่ะพี่น้อง ก็ขาหลังก็ได้ค่ะนะคะ มันก็จะได้หลายแน่ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากเอาขาหมูลงไปแล้วค่ะพี่น้อง รอเปิดไฟอ่อนๆ ค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ช้อนฟองออกค่ะ ฟองพวกนี้จะทำให้น้ำซุปเราขุ่นนะคะ น้ำพะโล้เฮาบ่ใสนะคะ พี่น้อง จะขุ่นนะคะ เราจะเฮ็ดให้มันเหม็นสาบค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ยายก็จะเอาใบเตยใส่ลงไปค่ะ ช้อนออกเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง เป็นสูตรก่อนนะคะพี่น้อง สมัยก่อนๆ เนี่ยค่ะ เพิ่นจะใส่โอวัลตินลงไปนำนะคะ อันนี้คือสูตรแบบโบราณนะคะ แต่ว่าของเจ้านี่ออกแบบว่า แบบสมัยใหม่ค่ะพี่น้อง บ่ใส่แล้วค่ะโอวัลตินนะคะ บางคนเพิ่นก็จะใส่ลงไปนำเพื่อให้น้ำพะโล้เราหอมนะคะ แล้วก็กลมกล่อมค่ะ แต่ว่าของเย้านี่จะออกแบบไทยๆ เลย กินซีอิ๊วหลายๆ สินะคะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ 2 ช้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่ง สอง นะคะ สาม ให้กะเอาค่ะ ขาหมูมากหรือน้อย เฮากะเอารสชาติให้กะเอาตามใจเฮาเลยค่ะ หลังจากนั้นใส่ซีอิ๊วดำ นี่ค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งกระบวย หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง เคี่ยวไฟกลางๆ ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะ ของเย้าเนี่ยจะเคี่ยวไปประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง ค่อยสิมาเติมน้ำตาลปี๊บ แล้วก็เคี่ยวต่ออีก 30 นาที หรือว่าเอาค้างคืนไว้นะคะ พี่น้องค่อยกินนะคะ ทำไมต้องเคี่ยว 1 ชั่วโมงถึงเติมน้ำตาล เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเฮาเติมเลยค่ะพี่น้อง ขาหมูมันจะรัดนะคะ รัดตัวทำให้มันเหนียว สิบ่แซ่บค่ะ กะว่าขาหมูเฮาเปื่อย พอสิกินได้ค่ะพี่น้อง เติมน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ประมาณ ถ้ามักหวานหลายก็ 2 ถึง 3 ช้อนนะคะ เพราะน้ำตาลปี๊บมันจะไม่หวานโดดนะคะ แต่ถ้าบ่มักหวานแฮงค่ะพี่น้องก็เอาแค่ช้อนครึ่งก็ได้นะคะ แต่ของเย้านี่จะออกหวานเค็มนะคะ ก็คงประมาณ 3 ช้อนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆ ครบ 1 ชั่วโมงมาเติมกันต่อจ้า เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากเย้าเคี่ยวมาได้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเย้าปรับขากล้องอีกหน่อยนึงนะคะพี่น้อง จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ นะคะ หนึ่งก้อน สองก้อนนะคะพี่น้อง เย้ากะแล้วค่ะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บของเย้านี่ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆ สามารถปรับได้ให้ถูกปากเจ้าของนะคะ บ่มักหวานนะคะ ก็บ่ต้องใส่หลายคือเย้าเด้อค่ะ อยู่นี่เขาเจ้าสิกินรสนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะ ออกหวานเค็ม แล้วก็หอมเครื่องพะโล้ หอมอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ 1 ชั่วโมงเลยค่ะ หมูเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เดี๋ยวเยาจิ้มให้ดูค่ะ ขาหมูก็เริ่มเปื่อยแล้ว แล้วก็ช้อนไขมันออกไป พี่น้อง ขอบอกว่าสุดๆ เลยค่ะ นี่แหละค่ะ ขึ้นชื่อว่าขาหมูนะคะพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าหมูค่ะ จั่งใดก็มันหลายคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่เยาช้อนออกไปแล้วประมาณถ้วยหนึ่งเด้อพี่น้องนะคะ ยิ่งเคี่ยวยิ่งออก ยิ่งเคี่ยวยิ่งออกนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ชิมรสเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ให้มันออกรสชาติออกหวานเค็มนะคะ หรือว่าใครจะกินเค็มหวานก็ได้ค่ะ แล้วแต่ให้ถูกปากตัวเอง แต่ที่สำคัญค่ะ คือเครื่องพะโล้แบบใส่คือเยาใส่นี่ค่ะ หอมจริงๆ ค่ะพี่น้องนะคะ หอมมาก ขึ้นไปบนบ้านอย่างนี้ได้กลิ่นพะโล้ขาหมูเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเยาปีนลงแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ มันจะได้เปื่อยทั้งสองด้าน เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาชิมรสดูหน่อย มื้อนี้สิบ่หั่นบ่สับบ่หยังเด้พี่น้อง สิให้กินแบบเป็นขาเป็นท่อนจั่งซี้เลยค่ะพี่น้อง ค่อยสิแซ่บนะคะ ซุเทื่อเยาสิจัดสวยงาม หั่นเป็นท่อนวางนะคะ มันเบิ่งเป็นทางการโพดพี่น้องนะคะ กินแบบจั่งซี้บ้างค่ะนะคะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตชิมน้ำความเค็มก่อน สุดยอด ข้าวสวยฮ้อนๆ ค่ะนะคะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ขาหมูพะโล้ของเยาง่ายๆ นะคะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวไปอีกจัก 30 นาทีค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่พาข้าวให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าใส่จานคือสิบ่พอค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยว 30 นาทีเจอกันค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง ขาหมูพะโล้ค่ะ กำลังนุ่มๆ เปื่อยๆ ค่ะพี่น้อง หอมๆ นะคะ รสชาติออกจะเข้มข้นเลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ออกหวานเค็มนะคะพี่น้อง หอมเครื่องพะโล้มากๆ เลยค่ะ อันนี้ส่วนขาค่ะพี่น้อง มื้อนี้เยาบ่หั่นนะคะพี่น้อง เยาให้เบิ่งแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือคากินะคะ ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดค่ะพี่น้องนะคะ แซ่บค่ะ มื้อนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แล้วก็จะมีคะน้าลวกค่ะพี่น้องนะคะ เยาสิเฮ็ดแบบนี้เลยค่ะ ซุครั้งที่เยาเฮ็ดนะคะพี่น้อง เยาจะทำเป็นผักกาดเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เป็นคะน้านะคะ แต่ว่ามื้อนี้อยากกินแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ตุ๋นเปื่อยๆ นุ่มๆ ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หนังดึงๆ เลยค่ะพี่น้องนะคะ แซ่บค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ นะคะพี่น้อง วิธีการทำบ่ยุ่งยากเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าอาจจะเสียเวลาเคี่ยวแค่นั้นนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ขาหมูพะโล้นะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้พามาเพิ่มความอ้วนค่ะพี่น้องนะคะ มากินขาหมูพะโล้แซ่บๆ ยั่วๆ ด้วยกันจ้า